ทีนี้ถ้าถามถึงก่อนนอนเลย
เออ
ก่อนนอนถ้าวันไหนที่เขาไม่มีคอนเสิร์ตแล้วก็ไม่ได้มีงานก็จะพากันไปกินข้าวปุ๊บ เขาก็งงอีกผมเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องเต้าอากาศนี่เป็นจนชินแล้ว
ฮะ
อันนี้ไม่พูดถึงดีกว่าเป็นอากาศอยู่แล้วแต่เขาก็ดูแลปกติพอถึงบ้าน
ฮะ
อาบน้ำอะไรนอนจะเข้าห้องนอนแต่ไฟข้างนอกยังไม่ปิดอะไรเงี้ย ห้องผมจะอยู่เงี้ย
เออ
ตรงกลางห้องนกแล้วก็ห้องปลายเขาเดินเข้าไปหน่อย
เออ
เขาก็จะเวลาก่อนนอนเขาจะไป
เออ
ผมก็ตกใจ
คือนุกอยู่ห้องตัวเองแต่ว่าตะโกนข้ามห้องมา
ห้องตัวเอง ตะโกนไป
ใช่ครับ
เออ
สมัยออฟฟิศเก่าใช่ไหมสมัยออฟฟิศเก่านอนออฟฟิศเก่า
ใช่ใช่
เออ
ไปก็เปิดออกมา
ทุกวันใช่ไหม
ทุกวันเลยอัน
ทุกวันเหรอ
ทุกวัน
นี้ทุกวัน
จริงเหรอ
ไม่รู้เรียกทำไมก็ไม่รู้
จะเป็นอย่างนี้ทุกก่อนนอน
ไป ก่อนนอนทุกคืน
เหรอ
วันนั้นพี่ก็ไปเหมือนกันเขาก็เรียกเหมือนกันแต่ไม่เรียกน้ำเสียงแบบนี้นะ
เหรอ
เออ
อันนี้ผมฟังเรียกไป
พี่ไปประมาณสักตีหนึ่งตีหนึ่ง
ตอบ รับว่า
เอาตีหนึ่งได้ยินเสียงว่าไง
ตีหนึ่ง
ไป
เฮ้ย
เอ๊ะ
หนาวหรือเปล่า
ไม่ตอนนี้พี่ก็เลยจอบ
ละเมอหรือเปล่านุกละเมอ
ฟังพี่จอบฟังปั๊บพี่ไปก็ขานเรียกนะ
พี่ปลายขานเลยอีก
นู
มันหน้าหนาวหรือเปล่า
มันหนาวมันหนาว
หน้าหนาว
ดูหนังผีกันอยู่
รู้เรื่อง
ดูหนังผี
อ๋อ
โอ้ยน่ากลัวอย่างเงี้ย
อยู่
อ๋อใช่ใช่ใช่
เออ
แต่ถ้าก่อนนอนเนี่ยพี่นุกเนี่ยจะเรียกปายตลอดทุกคืน
อ้าวแล้วปายเขาตอบไหม
ปายไม่ตอบ
จริงเหรอแต่ต้องขอเรียกอย่างนี้ทุกคืนเหรอ
เรียกทุกคืนพี่ปายเนี่ยน่ามันต้องเดินเข้าไปอีกในห้องเขาน่ะ
เอออาจจะไม่ได้ยินหรือไงมะ
มันอาจจะเสียงไม่ได้ยินแต่ออฟเนี่ยรับเต็มๆมาไป
อ๋อนี่บ้าน
เฮ้ยเอาอีกแล้ว
อะไรวะ
บ้านหลังเก่า
หลังเก่า
อ๋อ
ออฟฟิศเก่าเนี่ยแล้วก็จะมีแบบ
เออ
ที่เห็นใน TikTok เลยก็คือเขาธรรมชาติมากนะทุกคนเขาจะเอาของ แบรนด์หรืออะไรเนี่ยไปให้ที่ห้องคนนั้นคนนี้ก่อนนอนพี่นุกได้ทำก่อน
บำรุง
พวกนี้ก็เหมือนไป หยอกเขาแบบอะไร
อ่า
อ่า
ไปทำแต้มอะไรเงี้ย
เออ
ทีนี้ผมก็นึกว่า พี่นุกจะให้คนเดียวอะไรเงี้ยเพราะไม่ได้สนใจอะไรผมก็ไม่ได้ต้องการอะไรผมก็เปิดตู้เย็นกินของผม
เออ อืม
แต่บางวันพี่ปายก็เอาไปให้ด้วย
เหรอ
ได้ของมาไปพี่นุกไปเตะบอลอะไรเงี้ยก็แขวนไว้ตรงลูกบิดอะไรเงี้ย
เออ
ก็น่ารักดีนะก็ประมาณนี้
เออ อันนี้ตอนเช้า
แต่ถ้าจะมีเรื่อง ลึกๆเข้าไปอีกก็ มีหลายโมเมนต์อยู่ก็แบบว่า เขาดราม่าหน่อยๆก็คือเขานั่งปรึกษากัน
เออ
สองคนเรื่องต่างๆว่าเฮ้ยปายเรางานนี้เราจะเล่นยังไง
เออ
วันนี้เราเจอเรื่องนู่นนี่มาก็จะคุยกันแบบโมเมนต์
เขาคุยกันทุกเรื่องเลยนะอย่างนี้นะเออ
คุยกันทุกเรื่องแบบโมเมนต์ที่อ๋อน่ารักนะเหมือนแบบว่าช่วยกันสร้างช่วยกันทำงานทำมาหากินอะไรเงี้ยแล้วผมก็ได้รับคำแนะนำจากเขาที่ดีเขาก็ช่วยกันคุยกันทุกคืนทุกวันที่เจอกันไม่ว่าทั้งไปบนรถก็ตามอะไรก็คุยกันเกือบทุกเรื่องเลยสำหรับพี่นุ๊กพี่ปาย
เออ อืม โอ้
ได้สัมผัสถึงความอบอุ่นมากที่อยู่บ้านหลังนั้นที่อยู่ด้วยกันอ่ะอันนี้ก็พูดถึงโมเมนต์ที่อยู่ด้วยกันจริงๆ
อืม อ่า
นะครับตอนนั้นแต่ถ้าพูดถึงเรื่องประตูห้องน้ำเนี่ย
นะ
เออ
อันนี้เราเคยอาบ3คน
ใช่
อ่า
อาบอยู่แต่เราไม่ได้ถอดหมดขนาดนั้น
เออ
อ่า
แต่ผม ล่าสุดไปภูเก็ตมามันเป็นพูลวิลล่านี่แหละแต่มันจะเป็นห้องพักใหญ่
อ่า อ่า
เป็นมันมี3ห้องห้องหนึ่งเนี่ยห้องหนึ่งห้องรวม
ยังไงพี่ป๊อปหัวเราะแล้ว
เออ
ห้องรวม ห้องรวมนั้นมันจะไม่มีประตูห้องน้ำเลย
เออ
มันจะกั้นแค่นี้ นอนอยู่ตรงนี้
อ๋อ
แล้วก็เดินมาก็จะเป็นห้องน้ำเลย
มัน อ่าอ่า
ไม่มีประตู
ก็โล่งแล้วก็กระจกห้องน้ำมันสะท้อนออกไปประตูกันด้วย
เออ
ก็อาบน้ำก็ต้องล็อกประตูเลยแล้วก็ห้ามใครเข้ามาในห้องตอนนั้นมันจะไม่ทันไฟบินจะกลับแล้ว
เออ
ใช่ใช่
เออ
ผมก็ ตื่นสายมันหนักหัวนิดนึงเมาเรือ
เมาเรือ
เมาเรือเมาคลื่นเมาคลื่น
เรือ
ตื่นสายเขาอาบน้ำหมดแล้ว พี่นุชดลก็ ทาครีมของเขา
ทาครีมอยู่
อยู่ตรงกระจก กระจกก็จะรู้ตรงอาบน้ำแล้วตอนนี้เขาก็บังคับผมมาอาบน้ำ เฮ้ยพี่ออกไปก่อนสิ
เออ
จะใส่
อ๋อเขาทาครีมกระจกในห้องน้ำ
กระจกอย่างเงี้ยถ้ามองไปมันก็จะเห็นการอาบน้ำแล้วก็เห็นประตูออกไป
อ่าอ่า อ่า ออฟอาบเลยออฟอาบเลยอาบเลย
เอาอาบเลยเขาบังคับ
อาบเลยพี่ก็ทาครีมไป
ใช่บังคับมาอาบมันจะไม่ทันแล้วผมก็ถ้าใส่บ็อกเซอร์หรือเกงในอาบมันจะเปียกใช่ไหมล่ะจะมันต้องทิ้งเลยแต่ก็
เสียดายบ็อกเซอร์
เออ
เสียดาย
เสียดายบ็อกเซอร์
ผม ก็บอกออกไปก่อนเดี๋ยวผมจะถอดหมดแล้วอาบเขาก็มึงจะอายเห็นยังขึ้นเสียงกับเรา
เฮ้ย
มึงอายยังสวัสดีผู้ชายน้ำกันเนี่ย
เออ
เออ
มึงบ่เสียใจอายดิ
เออ
ก็ตอบไม่อยากตอบว่าไม่เชื่อใจหรอกก็เลยว่าบอกแบบสำเนียงน้อย
ถนอมน้ำใจหน่อย ทนุถนอมหน่อยเอาน้อม
อ่อนน้อมไปว่า
อ่า
แบบอ้อนบอลอ่ะ
เอาน้อม
เออ
อย่าหันมานะก็บอก
อ่า
<laughs> ผมก็เลยตัดสินใจถอดหมดเลย
เออ
กระจกก็อยู่นั้นผมก็อย่างเงี้ยอาบอย่างเงี้ยเขาคงจะเห็นตูดผมหมดแล้วแหละสำหรับนุกธนดลนะฮะ
อ่า
มันสิบ่คือยังซาตานนี่บอกว่า
แต่ขอบใจที่พี่เขาซื่อสัตย์ต่อคำพูด
อ่า
พี่เขาไม่ดู
ไม่ดู
ไม่ดู
แล้วก็ไม่แซว
เออ
เออ